ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของที่นี่ Kstation นะคะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะนิตยสารไม่ลองไม่รู้นะคะฉบับเดือนสิงหาคมค่ะ
มาแล้ว
ฉบับเดือนนี้นะคะก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะคะในหลายๆเรื่องด้วยเช่นกัน
เดี๋ยวให้ดู ใช่ค่ะเล่มหน้าปกสีฟ้านะคะเข้าบรรยากาศกับช่วงเทศกาลวันแม่นะคะที่ผ่านมาในวันที่
ค่ะ
12 ส่วนเนื้อหาสาระก็น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามกันเช่นเคยนะคะไม่ว่าจะเป็นการบอกถึงเทคนิคการปลูกผักหวานป่าในฉบับของปราชญ์ชาวบ้านซึ่งเป็นปราชญ์ชาวอีสานนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีเทคโนโลยีเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตน้ำยางโดยไม่ต้อง โดยที่ต้นนั้นไม่โทรมด้วยทำยังไงให้ได้เยอะใช่แล้วดูสิถังไม่ใช่ถังปกตินะปกติเขาจะมีแค่ถ้วยยางเล็กๆใช่ไหมอันนี้ใส่ถังเบ้อเริ่มเลยนะคะ
ดีมากเลยนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของข้าวโพดเทียนเมืองสิงห์อาชีพเสริมทางเลือกที่ลองเอามาต้มขายรับรองขายดีแน่นอนนะคะอีกหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นการปลูกเห็ดเข็มทองคุณภาพกระท้อนปุยฝ้ายแปรรูปส่งมาเก๊านะคะแล้วก็การเพิ่มผลผลิตข้าวนาปีแล้วก็นาปลังปลูกกันแบบได้กำไรเขาก็ได้มีการแชร์ประสบการณ์นำข้อมูลมาเปิดเผยกันนะคะ
อืม อืม อ่า ใช่แล้วค่ะก็สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็ติดต่อมาที่ 0863196638 และ 0818309407 ค่ะติดต่อคุณทิพวรรณเอี่ยมบรรณพงศ์ค่ะ
บอกด้วยว่า
ติดตามชมจากที่นี่ Kstation ค่ะ
ก็รับกันไปฟรีๆเลยนะคะมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของข่าวสารกันค่ะโดยเราจะไปเริ่มกันที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีมติอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์กู้เงินจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะนำไปให้กู้ยืมแก่ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากปัญหาน้ำท่วมในปี
ค่ะ
54 เพิ่มเติมจำนวน 14,000 ล้านบาทค่ะ นายภักดีหาญหิมะทองคำรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์กู้เงินจากธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะนำไปให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในปี 54 กู้ยืมเพิ่มเติมจำนวน 14,000 ล้านบาทนะคะโดยมีเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดการกู้เงินเป็นไปตามประกาศของธปท.ค่ะ พร้อมกับได้มีการอนุมัติในหลักการให้ธอส.สามารถที่จะกู้เงินกับธปท.ในส่วนของวงเงินส่วนกลางที่ธปท.ได้จัดสรรให้สถาบันการเงินต่างๆที่ยื่นขอจัดสรรหรือว่าทบทวนวงเงินภายในเวลาที่ธปท.ได้กำหนดและก็สามารถที่จะเบิกใช้เพิ่มเติมได้ในกรณีที่ธปท.อนุมัติจัดสรรสินเชื่อโดยมีเงื่อนไขผ่อนปรนให้แก่ธอส.แล้วนะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมความคล่องตัวและลดขั้นตอนการดำเนินการในการบริหารและการจัดการของธอส.ในส่วนของการจัดสรรสินเชื่อ ที่เรียกว่าสินเชื่อซอฟท์โลนให้แก่ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในปี 54 ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมปี 55 นะคะธอส.ได้ดำเนินการกู้เงินซอฟท์โลนจากธปท.เพื่อที่จะนำไปให้กู้ยืมแก่ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในปีที่ผ่านมาวงเงิน 6,000 ล้านบาทและได้มีการจัดสรรเงินทุนของธอส.สมทบอีก 3,000 ล้านบาทตามสัดส่วนวงเงินโครงการเท่ากับ 70-30 ในการจัดสรรสินเชื่อรวม 9,000 ล้านบาทตามหลักเกณฑ์ที่ธปท.กำหนดให้แก่ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมไปจนเต็มวงเงินค่ะแต่ว่าปัจจุบันนะคะก็ยังมีผู้ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมอีกเป็นจำนวนมากที่ยังคงยื่นความประสงค์ขอกู้เงินซอฟท์โลนของธอส.จึงขอให้กระทรวงการคลังพิจารณาและเสนอครม.เพื่อที่จะขออนุมัติเงินกู้ซอฟท์โลนเพิ่มเติมเป็น 14,000 ล้านบาทรวมเป็นวงเงินที่ธปท.ได้จัดสรรให้แก่ธอส.รวมทั้งสิ้น 20,000 ล้านบาทนั่นเองค่ะ ในฐานะประชาชนก็เห็นด้วยนะคะอนุมัติเถอะเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมปีที่ผ่านมามันมากมายมหาศาลจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ยังไงก็ติดตามโครงการต่างๆของรัฐบาลให้ดีดีกว่านะคะเพราะว่ามีโครงการดีๆช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโดยทางด้านรัฐมนตรีนะคะกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้เดินหน้าชงครม.อนุมัติวงเงิน 2.6 แสนล้านบาทเปิดโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรฤดูการผลิตปี 2555/2556 เพื่อเพิ่มยอดระบายข้าวในสต็อกขายแบบ G2G จาก 3 ล้านตันเป็น 4-5 ล้านตันพร้อมยืนยันรัฐบาลไร้ปัญหาสภาพคล่องพร้อมรับจำนำข้าวทุกเม็ดค่ะ นายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรฤดูกาล 2555/2556 ว่า กระทรวงพาณิชย์จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติวงเงิน 2.6 แสนล้านบาทในการรับจำนำสินค้าเกษตรทั้งข้าวเปลือกนาปี นาปรัง มันสำปะหลัง โดยวงเงินดังกล่าวจะมีทั้งเงินกู้เพิ่มและเงินหมุนเวียนที่ได้จากการขายสินค้าเกษตรในสต็อกรัฐบาลที่ได้จากฤดูกาล 2554/2555 2555 ทั้งข้าวสารที่ได้จากการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี 2554/2555 ประมาณ 6.9 ล้านตัน และข้าวนาปรัง 10 ล้านตัน และผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง 6-7 ล้านตัน เป็นต้น สำหรับการระบายข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลนั้น ล่าสุดได้ทำการตั้งเป้าหมายว่าจะสามารถส่งออกข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ในปีนี้เพิ่มขึ้นเป็น 4-5 ล้านตัน จากคราวก่อนคาดไว้ที่ 3 ล้านตัน เนื่องจากได้มีการลงนามซื้อขายจริง และกำลังส่งมอบได้ในเร็วๆนี้ กับรัฐบาลจีน 2 ล้านตัน อินโดนีเซีย 1 ล้านตัน ในราคาที่ใกล้เคียงกับราคาตลาด โดยรัฐบาลไทยจะได้เงินสดกลับมาเพื่อส่งมอบคืนให้ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.โดยวิธีการชำระเงินสดจะไม่เปิดเครดิตระยะยาวให้ในการขายข้าว G2G ส่วนข้าว G2G ที่เหลืออีก 1-2 ล้านตัน อยู่ระหว่างการขายให้กับตลาดแอฟริกา บังกลาเทศ ฟิลิปปินส์ และตะวันออกกลาง นายบุญทรงยังกล่าวอีกว่า รัฐบาลไม่มีปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน ยังมีเงินเพื่อใช้ดำเนินการรับจำนำสินค้าเกษตร โดยเฉพาะนโยบายการรับจำนำข้าวเปลือกทุกเม็ด ซึ่งวงเงินที่ใช้ในการรับจำนำสินค้าเกษตรฤดูกาล 2554/2555 เดิมทีรัฐบาลตั้งวงเงิน 4 แสนล้านบาท แต่ปลายปีที่ได้เกิดปัญหาอุทกภัยทำให้ไร่นาเสียหาย จึงต้องทำการปรับลดวงเงินมาเหลือ 2.6 ล้าน 6 แสนล้านค่ะ เป็นเงินจากธกส. 80,000 ล้านบาท ที่เหลือเป็นเงินกู้ให้กับธกส.โดยมีกระทรวงการคลังรับรองอีก 1.8 แสนล้านบาท และใช้ดำเนินการจำนำสินค้าเกษตร โดยข้าวนะคะใช้งบไปแล้วไม่เกิน 2 แสนล้านบาท มันสำปะหลังใช้งบรับจำนำไม่เกิน 20,000 ล้านบาท และแทรกแซงตลาดยางพาราอีก 1.5 หมื่นล้านบาท ยังมีเงินเหลืออีกหลายหมื่นล้านบาทมาดำเนินการ และจะทยอยคืนเงินให้ธกส.จากการขายสินค้าเกษตรในสต็อกของรัฐบาล ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ส่วนการรับจำนำสินค้าเกษตรในฤดูกาลต่อไปนั้น คาดการณ์ว่าจะใช้วงเงินไม่น่าจะมากกว่าการรับจำนำในฤดูกาลนี้ เพราะปริมาณผลผลิตจะใกล้เคียงกัน และเชื่อว่าปริมาณข้าวเปลือกคงไม่เข้าโครงการครบทุกเม็ด เพราะครึ่งหนึ่งจะหมุนเวียนกินใช้ในประเทศ ส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่าธกส.ไม่มีงบประมาณจนทำให้รัฐบาลต้องเร่งระบายสต็อกข้าวนั้น ได้มีการสอบถามเจ้าหน้าที่ธกส.แล้ว และได้รับการยืนยันว่าไม่ได้ให้ข้อมูลในลักษณะดังกล่าว แต่อาจเป็นเพราะการแสดงความคิดเห็นส่วนบุคคล ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องอ่อนไหว เพราะมีผลต่อตลาด ส่วนปัญหาพื้นที่เก็บสต็อกข้าวของรัฐบาล ที่ขณะนี้มีข้าวเปลือกเข้าโครงการแล้ว 17 ล้านตัน ยืนยันว่าไม่ใช่ปัญหา เพราะรัฐบาลมีพื้นที่เพียงพอในการเก็บสต็อกข้าว และกำลังทยอยระบาย ทำให้สามารถรองรับข้าวฤดูกาลใหม่ที่จะเข้ามาในโครงการได้อย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าผู้บริหารจัดการเชื่อมั่นขนาดนี้เราเป็นผู้ที่เฝ้าดูอยู่ก็เชื่อมั่นตามนะคะขอให้ทำแบบนั้นได้จริงๆทีนี้เรามาดูข่าวสำหรับคนที่ชอบซื้อของถูกค่ะกระทรวงพาณิชย์นะคะได้มีการจัดกิจกรรมฉลองวันพาณิชย์ครบรอบ
ค่ะ
92 ปีโดยร่วมมือกับห้างสรรพสินค้า 13 แห่งนะคะในการลดราคาสินค้าทั่วประเทศค่ะพร้อมกับเชิญชวนผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการค้ามาร่วมแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็มองจุดเปลี่ยนการค้าโลกค่ะ นายยันยงพวงราชปลัดกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยค่ะว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมกับห้างค้าปลีกค้าส่งห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อ 13 แห่งจัดกิจกรรมธุรกิจรวมใจลดราคาสินค้าเพื่อประชาชนเนื่องในโอกาสวันพาณิชย์ฉลอง 92 ปีกระทรวงพาณิชย์โดยห้างสรรพสินค้าทั้ง 13 แห่งนะคะจะมีการลดราคาสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพตั้งแต่ร้อยละ 5 ถึง 70% และเริ่มที่จะลดราคาสินค้าตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 22 สิงหาคมส่วนที่กระทรวงพาณิชย์ได้มีการจัดงานมหกรรมสินค้าราคาพิเศษตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคมถึง 17 สิงหาคมปี 55 โดยนำสินค้าธงฟ้าสินค้าแฟรนไชส์สินค้าโอท็อปและสินค้าทรัพย์สินทางปัญญามาจำหน่ายในราคาถูกเป็นพิเศษค่ะ โอกาสเดียวกันนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์ยังได้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะมองอนาคตการค้าโลกในวันที่ 20 สิงหาคมนี้โดยเชิญชวนผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการค้าโลกอย่างเช่นนายสุภชัยพานิชภักดิ์เลขาธิการการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรือว่า อังถัดนะคะแล้วก็นายวีรพงษ์รามางกูลประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศนายธนินทร์เจียรวนนท์ประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์มาร่วมแสดงวิสัยทัศน์และมองจุดเปลี่ยนการค้าโลกไทยก่อนที่ไทยจะเดินไปอย่างไรเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับไทยอีกด้วยค่ะ ก็ลองดูทิศทางว่ามุมมองของผู้บริหารที่เก่งๆนะคะเขามองจุดเปลี่ยนการค้าโลกอย่างไรและไทยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะก็นอกจากที่ผู้บริหารจะบริหารงานแล้วประชาชนเองด้วยก็ต้องมีส่วนร่วมในการจับจ่ายซื้อของค่ะก็ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพซื้อของไทยอะดีที่สุดเหมือนกัน
ค่ะ ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็จากที่ช่วงต้น
ค่ะ
ของรายการนะคะก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับความแห้งแล้งไปแล้วขณะนี้นะคะทางจังหวัดตากค่ะโดยชาวตำบลท่าสายลวดนะคะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากยังคงเดือดร้อนกับน้ำจากลำห้วยไหลทั่วหมู่บ้านซึ่งชาวบ้านบางคนนะคะต้องใช้เรือในการโดยสารค่ะ ราษฎรบ้านแม่ตาวหมู่ที่ 1 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตากประมาณ 50 หลังคาเรือนยังคงได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมที่ไหลเอ่อเข้ามาจากน้ำในลำห้วยแม่ตาวและลำห้วยจากบ้านห้วยม่วงซึ่งมีแม่น้ำเมยหนุนอยู่ โดยระดับน้ำสูงมากชาวบ้านต้องใช้เรือและเดินลุยน้ำไปมา ขณะที่นายสำรวยวิริยะนายกเทศมนตรีตำบลท่าสายลวดพร้อมด้วยคณะได้นำอาหารแห้งไปแจกชาวบ้านเนื่องจากการสัญจรไปมาลำบาก ราษฎรบ้านแม่ตาวกล่าวว่าเกิดน้ำท่วมมานานแล้วกว่า 4 วันหรือตั้งแต่วันที่แม่น้ำเมยมีระดับน้ำสูงขึ้นอยากให้รัฐบาลลงไปแก้ไขโดยด่วนเพราะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมาก นายสำรวยกล่าวว่าปัญหาที่เกิดน้ำท่วมขังเนื่องจากน้ำในแม่น้ำเมยสูงทำให้น้ำในลำน้ำห้วยแม่ตาวและลำห้วยม่วงสูงขึ้นเอ่อไหลเข้าท่วมในหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนซึ่งการแก้ปัญหาต้องทำผนังกั้นน้ำเพราะทางเทศบาลได้สูบน้ำออกไปแล้วแต่น้ำกลับย้อนขึ้นมาอีกเพราะความเหลื่อมล้ำของสภาพพื้นที่และหมู่บ้านอยู่ใกล้ลำห้วย นายสำรวยยังกล่าวอีกนะคะว่าพื้นที่ตำบลท่าสายลวดเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจชายแดนและเป็นพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจหรือเชื่อมต่อด้านตะวันออกและด้านตะวันตกรวมทั้งอีก2 ปีข้างหน้าพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะตำบลท่าสายลวดเป็นประตูบ้านสู่ชายแดนไทยพม่าที่จะต้องรับความเป็นสมาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC การแก้ปัญหาน้ำท่วมเราจะต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลลำพังงบประมาณของท้องถิ่นเองไม่สามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ
ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการที่นี่Kstation แล้วค่ะต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง MTI และธนาคารธกส.วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ